สวัสดีครับทักทายพี่น้องเฮาตอนแลงๆนะครับเนาะ ทักทายพี่น้องเฮาทางช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล เด้อครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ แปดนะครับทุกคนวันที่แปดเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับตอนนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับทุกคน ยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล เด้อครับผม มื้อนี้เฮากลับมาเว้าจาภาษาชาวบ้านคือเก่านะครับก่อนที่จะออกงาน นะครับก่อนที่จะออกงานอานนท์ลุ่มน้ำโขงก็ออกงาน สิบเก้านาฬิกาครับทุกคน นะครับ หมุนเวียนเปลี่ยนไปครับพี่น้องตอนนี้ก็ ฤดูหนาวเต็มตัวแล้วแต่ว่าก็มีฝนมาปะปายเนาะครับทุกคนเนาะ อาจจะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง นะครับให้ระมัดระวังเด้อพายุเข้าพี่น้อง พายุเข้าเพราะฉะนั้นเฮาก็ ต้องระมัดระวังเนาะเฮาอยู่กับธรรมชาติเนาะครับทุกคน อยู่กับธรรมชาติเฮาก็ต้องอยู่ให้เป็นพร้อม นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นก็ <coughs> แจ้งเตือนมา เฮาก็ยกของขึ้นที่สูงนะครับถ้าเฮา รู้ว่าเฮาอยู่ลุ่มเนาะอยู่ที่ลุ่มนะครับเนาะ ก็ยกของขึ้นที่สูง นะครับ เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องสุขุสุคนเด้อครับจากอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล เด้อครับเด้อ จากช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็ทำงานอยู่ทั้งพี่แหละครับทั้งจังหวัดระยองเนาะ ทำมาหากินอยู่ทั้งพี่โดนแล้วนะครับ อันนี้เฮาก็เว้าจากภาษาชาวบ้านกัน พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น นะครับ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็ ใกล้แล้วพี่น้องครับใกล้ก็บ่ว่าใกล้ดอกเนาะเหลืออีกเจ็ดปีนะครับเกษียณนะครับ เกษียณก็สิได้ หยุดทำงานเนาะครับเฮาก็สิได้พักผ่อน พูดถึงมันก็เหลืออีกไกลเนาะเจ็ดปีคำว่าเจ็ดปีนะพี่น้องบ่ใกล้ๆๆนะครับ เพราะ ก็ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ ดูแลไปตามอาการเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเจ็บป่วยผู้ใดเป็นหยังก็ได้เพราะว่าร่างกายเฮามันใช้มาโดนแล้ว ใช้มาโดนก็ธรรมดา มันก็มีการสึกหรอมีการเจ็บป่วยเป็นธรรมดา เป็นไปตามการกระทำของเฮาที่เฮาทำมานั่นแหละเนาะครับ การเจ็บป่วยในร่างกายเฮามันก็เป็นไปตามการกระทำของเฮานะครับกระทำแบบใดกระทำแบบกินนี่แหละครับพี่น้อง เออกินหวานหลายก็เป็นเบาหวานนะครับ อืม กินอันใดมันก็เป็นอันนั้นครับทุกคนมันสะสมไปโดนๆสะสมไปทุกมื้อทุกมื้อนะครับมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา คนเฮาเป็นจังซั่นนะครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเพิ่นว่า กรรมก็คือการกระทำนี่แหละครับทุกคนกรรมบ่แม่น มีผู้ใดมาดลบันดาลบ่แม่น เฮ็ดไว้ตั้งแต่ปางก่อนบ่แม่นครับกรรมนี่มันเกิดจากการกระทำของเฮานี่ล่ะ ร่างกายนี่มันก็เกิดจากการกระทำของเฮามันจังใหญ่ขึ้นมานะครับเป็นเพราะเฮากินมันจังใหญ่ ใหญ่ขึ้นมากินแล้วมันก็ต้องมีอะไรตกค้างไปทำให้ เกิดเป็นโรคเป็นภัย ให้เฮาเข้าใจตามนี้ครับอย่าสุไปเข้าใจว่ามีคนกระทำ อย่าไปเข้าใจว่ามีผีสางนางไม้กระทำมันบ่มีหรอกครับทุกคนอย่าไปเข้าใจผิดนะครับ เฮาเป็น สาวเฮาเป็นศาสนาพุทธเฮาคงสิเข้าใจมันถูกต้องนะครับอย่าไปหวังเพิ่ง อย่าไปหวังเพิ่ง ทูตผีปีศาจอย่าไปหวังเพิ่งการเสี่ยงดวงเสี่ยงทายนะครับ มันบ่แม่นนะครับ เฮาต้องหวังเพิ่งความจริงการกระทำ คือความจริงนะครับ เฮาทำดีเฮาก็ได้ดีทำบ่ดีเฮาก็บ่ได้ดีพี่น้อง ทำบ่ดีก็ได้บ่ดีทำดีก็ได้ดีเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปเข้าใจผิด อย่าไปดลบานศาลกล่าวอย่าไป เฮ็ดแนวที่ให้เขามาหลอกเอาเงิน ทำไมคนทั้งหลายถึงถูกหลอกแล้วซุมื้อนี้ ถูกคอลเซ็นเตอร์หลอกถูก ผู้นั้นผู้นี้หลอกเพราะอะไรต้องไปยากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองให้ตามหาอีก เพราะอะไรเพราะเฮาบ่รู้เฮาอยากมีความอยากหลายมันก็เลย ให้ถูกเขาหลอกได้นะครับ มันหลอกกันง่ายๆที่พี่น้องซุมื้อนี้เนาะ แต่คนสิหลอกกันเนี่ย เอาทองปลอมเส้นนึงไปถิ่มไว้ข้างหน้า เขาย่างไปเขาไปหยิบทองปลอมมาบอกว่าได้ทอง <laughs> เออได้ทอง อยากขายบัดคน ที่มีความโลภอยู่แล้วก็บอกว่าถ้าขายให้คุณคุณเอาไหม เนี่ยเส้นเนี้ย ผมได้เมื่อกี้ผมขายแค่ สองพัน เอาเซ้ยพี่น้อง เขาก็เลยเอาเงินไปกินซ้ำนะครับ ยากเจ้าที่บ้านเมืองก็ต้องได้ไปก่อกล้องวงจรปิดอีกแซวซาอีก เห็นมาแล้วครับนี่อยู่นี่ล่ะอยู่บ้านจางนี่นะครับ ถ้าเกิดบ่มีความโลภอยากได้บ่พี่น้องบ่อยากได้ครับผม เฮาบ่รู้เด้มันมาทุกอย่างเด้พี่น้องพวกวิชาชีพมันมาทุกอย่างนะครับ มาทางหลายทาง จนเฮาคาดบ่ถึงพุ่นละนะครับมาหลายทางแม้กระทั่งโทรศัพท์เฮาเนี่ยมันก็ยังมาได้ เออโทรเข้ามาได้ call center เพราะฉะนั้นโทรศัพท์นี่คือกันพี่น้องเมมเบอร์ไว้โลดคนสำคัญนะครับ เมมไว้ลูกเต้าพี่น้องเมมไว้เลย ถ้าเกิดบ่แม่นเบอร์ลูกเต้าบ่แม่นเบอร์ที่เฮาเมมไว้บ่ต้องไปรับมันปล่อยมันดังอยู่หั่นล่ะ เนาะ นี่แหละคือความฉลาดของเฮาเทคโนโลยีมันมีอยู่ดิให้เฮาทำเฮาทำไปเลยเนาะครับ เพื่อความ ปลอดภัยของเฮานี่แหละนะครับอย่าไปนั่นมันให้ฮู้ทันมัน ถ้าเฮาฮู้ทันมันเฮาบ่ไปถืกผู้ใดต้มผู้ใดหลอกดอกพี่น้อง คันเฮาพึ่งมีพึ่งได้ เท่ากับที่เฮาหานะครับ หาได้เท่าใดก็ใช้เท่านั้นบ่ต้องไป เกิดความโลภนะครับถ้าเกิดความโลภนี่มันสิเดินต้มเดินนั่นเป็นเรื่องธรรมดา นะครับเนาะ ครับผม อนุน้องโปงกะ ทำงาน ช่วงนี้ก็อยู่กลางคืนยาวเลยพี่น้องอีกอาทิตย์นึงข้างหน้าเนาะครับอีกอาทิตย์นึงข้างหน้าเพราะว่า ให้เพื่อนเขาอยู่กลางคืนให้นะครับกลางคืนมัน บ่ค่อยดีปานใดเนาะครับมันง่วงนะครับมันง่วงบ่ค่อยดีปานใดพักผ่อนร่างกายก่อน นะครับ โอ้กลางคืนพี่น้องอดนอนนี่บ่ธรรมดาเด้อครับมันอาจจะบ่หนักก็จริงแต่ว่าเวลาอดนอนนี่ พี่น้องลองอดนอนเบิ่งเด้อ <laughs> อดนอนเบิ่งจะคืนลองเบิ่งเด้อครับโอ้ยเนาะ เวียนหัวมองๆพุ่นนี่ เด็กน้อย น้อยหนุ่มซุ่มกำเขาก็บ่เป็นหยังแล้วยี่สิบ สามสิบเนาะ เออแต่ว่าเฮานี่แล้วอายุห้าสิบกว่าไปแล้วนี่ ไปอดนอนหลายๆก็บ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังดูแลเจ้าของครับพี่น้องอายุหลายมานี่เฮาจำเป็นต้องดูแลเจ้าของหลายขึ้นเด้อ นะครับเฮ็ดหยังก็ได้ให้ระมัดระวัง ยกของหนักนะครับออกกำลังกายจังซี่ก็ระมัดระวังครับ เพราะว่ามันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลาพี่น้อง ขนาดเฮาย่างเนี่ยคือจังเฮาแล่นนี่มันบ่แล่นเฮาสิไปแล่นเร็วๆคือแต่ก่อนบ่ได้ดิ ถ้าล้มลงนี่มีแต่แนวกรอบดิพี่น้องขาก็กรอบแขนก็กรอบกระดูกก็กรอบ เนาะบ่คือตอนเฮาเป็นเบาเด้ ตอนเฮาเป็นหนุ่ม นะครับอันนั้นเนี่ยมันคล่องตัวอยู่แล้วแม้ถึงล้มก็บ่เป็นหยังดิ แต่ว่าอันนี้เฮาอายุหลายแล้วก็ให้ระมัดระวังออกกำลังกายคือกันก็เข้าใจอยู่แหละอยากร่างกายแข็งแรง แต่ว่าระมัดระวังเอาเนาะ ออกก็ออกได้อยู่แต่ให้ระมัดระวังเด้อครับพี่น้องเด้อเป็นห่วงเป็นใยจากช่องอนุนลุ่มน้ำโขง ชาแนลครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องนะครับผมสวัสดีครับ